จังไหน
โอ้อยากเฮ็ดอยู่เด้อ
ยืนเลย
สวัสดี
นี่บ่ได้
ใส่เกือบ
ครับ
ปีนเล็บมือนี่
ก่อนยืนเหยียบเก้าอี้ไว้
ช่องหลอดมาแล้วนะครับผม
เล็บผม
พี่เฟื่อง
ใคร
ผู้ชาย
มา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ก็ทำให้เหรอ
ค่ะ
กดติดตามให้ด้วยครับช่องหลอดมาแล้ว
เล็บผมผู้ชายก็ทำได้พี่อนุวัฒน์ 01 คนหนึ่งจะได้เป็นลูกค้าหนู
เป็นช่องใหม่ของบ้านกกอกนะครับผมช่องหลอดมาแล้ว
พี่อนุวัฒน์01เพื่อนหนึ่งเพื่อนรัก
มานั่งกับอะไรลุงพลมาตรงนี้
ผู้ใดอยากซื้อรถนะลุงจะมีประกาศขายรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ได้เนี่ย
แกชอบทำเล็บพี่อนุวัฒน์01
ขายรถขายรถ
พี่เฟื่องเคลือบเล็บก่อน
พี่ขายรถ อันนั้นก็เป็นร้านเสริมสวย
หนังพ้องพอดีเนาะ
สาวน้อยบ้านกกอก
เมียนจนสีไข่หนูเปื่อยหมดแม่ผม
นะครับผม สาวน้อยมากกอก
แม่ตอมจะตัดเล็บขบนะคะต่อไปตัดเล็บขบ
โอ้ยขอยอยากนวดหลังเด้
เป็น
อืม
งานบริการที่
ขัด ตีนแตก
มาอีกแล้วเดี๋ยวอยากนวดหลังเดี๋ยวทำอะไรแม่
ถ้าคนไม่ใจรักจริงๆทำไม่ได้นะ
ด่วนนี่ด่วนนี่มาเลย
ใจรักต้องใจรักต้องใจเย็นใจรักในเสียงเพลงใจรักใน
อืม
เขาแม่มาต้อยเอามาไว้
อาชีพ คือถ้าไม่ใจเย็นจริงๆแล้วก็ไม่
ลุงถาม ลุงมาถามหาเจ๊
อืม
รักความสะอาดไม่สามารถทำได้ให้ผมไปทำเนี่ยผมก็
พี่เฟื่องจะไปเขาเรียกอะไร
ป่วย
เช้านี้แล้ว
เคลือบเล็บ ให้มันเหลืองมาก
แจ่วก็จะมาแดกแค่พักวะ
เดียวใช่ไหม
วะ
เท้าเอาลงไหม
ทั้งแก้วทั้งรู้จักครบหมดลวกผักลวกหญ้า
คนที่มาเอาเท้าเหรอทำไมอ่ะเท้า
สวยค่ะ
อ๋อ
สวยเกินไปเหรอ
แต่คือว่ามาไว้จะอันเจ้า
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ทำเท้านะคะ
เข้าไปแล้วมันก็ ให้โจเอามามากอ่ะ
ฮะ
อยากตัดหรือตัดเล็บ
คิวมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะ
ไก่
เดี๋ยวนี้อะไร
ไหนล่ะ
ข่าวไปแล้ว
ไหนล่ะตู้
อืม
เข้าแล้วบอกเข้าแล้วบอกเงินลุง
บริจาคอยู่ไหน เอาขันไหม
ผู้บริจาคเหรอ
เอาขันเลยเหรอ เอาแล้วทำไง
ผู้บริจาคเหรอ
มีมะขามเด้
กล่อง
นี่ไง
อ
มา
ว่าอยากซื้อจากมะขามเปียก
ใครอยากให้เท่าไหร่ก็ว่ามา
มาพี่จิมมา
แกะเปลือกนะครับ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรไง
มะขาม ตลาดน้อยบ้านกกอก
กุญแจรถพร้อมงวดอีก80 งวดนะ
มีมะขามขาย นะ
ให้ลุงจิม
อืม
พี่นาไหวไหม
โกกผม
80 งวดก็
ใช่
80 งวดเลยนะ
ตัดค่อยเข้าโรงพอดี
อีก80 งวด้
โอ
ป้าไปแล้ว
เอาป้าขึ้นรถพี่เมย์บอก
ไปแล้ว
ไปธุระ
กินข้าวในรถด้วยได้ไหม
อย่างลุงจิมเนี่ยต้องนวด
เสริมสวยเสริมสวยบ้านกกอกน
นวดเลยเหรอ
อย่างหมอหนุ่มนะคะ
ะ
ไม่เหลือเลยครับ
จริงๆนวดน้ำมันดีนะลุงจิม
โอ้
ถ้าหนูนาทำได้ดีมาก
วันนั้นแค่บีบแขนผมนะโอ้โห
ไม่นวดเบาๆก็ได้นวดน้ำมันมันจะไม่หนักเท่านวด
อย่าว่า YouTube บ้านกกอกก็เสริมสวย
ที่เราจับเส้นเนาะ
ผมยอมแล้วครับเคยให้นวดแล้วยอมแล้ว
อย่างลุงจิมเนี่ยต้องตัดผม
หนูน่ะดู
ผมตัดแล้ว
พี่หมอหนุ่มนวดให้พ่อมาต่อยคราวนั้นโอ้ย
โอ้ย
ไม่ตายก็ค้าง
ห้องจน
พี่จิมพี่จิม
แผลตาย
สวยแล้วสวยไหมสวยไหม
นั่นแหละน่าจะอัพมัน
ลุง
ครับสวัสดี
น่าจะอัปเดต
จิมถ่าย
ครับผม
ใหม่
รูปดิสวยไหม
เพชรสมรทีวีนะครับ
โอ้ยอีหยังล่ะสวย
ตอนนี้เรามาดูสาวๆ
ทำมืออย่างนี้พี่เพื่อน
แม่จิมทาเล็บให้มา
เสริมสวยกันนะครับ
ไหน
ค่ะคุณพี่มาทาเล็บให้แม่
มันต้องทำอย่างนี้
ให้ลุงจิมโกกผม
นี่ นี่โซ่ใกล้ๆกันสองคน
นี่แอดโนนากับ แอดเฟื่องบุญชูนะครับ
นี่ครับหลังจากทาแล้วนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ
มาทำเล็บ
เลยตู้บริจาคค่ะฮ่าฮ่ามาน้องอ้อน้องอ้อมาดู
สวยยิ่งขึ้นเลยโอเคครับ ต่อไปคิวใคร
ครับทีนี้
มาต่อยมา
เอาหยอดไหมหยอดเหรียญไหม
ขอไว้นี้สำหรับคลิปนี้ขอจบ
อันนี้จะเป็นคนหยอดแล้วเอาไว้ตัดัเล็บขบนะคะรักเนาะ
คร บ
คุณสิตาเล็บขบเลยพี่น้อง
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผม
อ้าว
ขออนุญาตนะคะขออภัยทุกท่าน
อันนี้